ดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับน้องญาญ่าอุรัสยา
เฮ้นี่มาแล้วคนนี้ก็สายบุญ
น่ารักออกงานอีกแล้ว ใช
อ๋
่
อล่าสุดก็ไปทอดกฐินกับพี่ณเดชน์
ทอดกฐินที่ขอนแก่นนะฮะยอดได้ถึง 1.8 ล้านเลยเพื่อเอาไปสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิบัติธรรมนั่นเอง
โอ้โหก็ซุป โอ้ก็คือนี่ก็สายบุญสาย
ก็เป็นคู่จิ้นนักบุญน่ะ
อันนี้แล้ว ใช่ก็สมชื่อแล้วแหละอ่ะแล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งเมาส์มาลือหรือว่าจริงก็ไม่รู้
ใช่ ครับ ทำไมฮะ
สาวยาย่านี่ค่ะไป happy birthday พ่อหนุ่มณเดชน์ที่ญี่ปุ่นเลย
ทริปญี่ปุ่น เอ๊ะแต่ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะไปในฐานะสะใภ้ของบ้านหรือเปล่า
หรือ อ๋อไปรายงานตัวค่ะคุณพ่ออะไรอย่างนี้แหมก็บินไกลรู้สึกว่าพ่อณเดชน์นี่อยู่ญี่ปุ่นด้วยปะ
น่าจะใช่นะ
เขาก็เลยบินไปเซอร์ไพรส์ถึงที่นู่นเลยแล้วก็
ครับ
ไม่ได้ไปแค่ตัวยาย่าคนเดียวนะคะไปทั้งครอบครัวเลย
สองครอบครัวนะฮะเป็นครอบครัวของณเดชน์แล้วก็ญาญ่าด้วยยังไงก็
ใช่ ใช่ค่ะ
หวานอะ
ก็หวานเลยแหละอิจฉาพูดเลย
เอาเป็นว่านะครับไปฟังบทสัมภาษณ์จากญาญ่ากันเลยดีกว่าว่าจะสวีทกันขนาดไหนกับหนุ่มณเดชน์ครับ
ค่ะ
คือยังไม่เคยไปค่ะใช่ค่ะแล้วปีนี้เป็นปีแรกค่ะ เขาเพิ่งกลับมาจากพม่ากันก็กระทันหันนิดนึงไม่มีของขวัญติดตัวไปด้วยแต่ว่าพี่ณเดชน์แล้วก็แม่ก็บอกว่ามีทานอาหารกันมาไหม ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็ดีนะคะคือครอบครัวของพี่ณเดชน์เป็นครอบครัวที่ค่อนข้าง สีสันอยู่แล้วค่ะก็สนุกทุกครั้งที่ไปค่ะใช่
ได้พูดคุยกับคุณพ่อว่าไงบ้างคะ
คือหนูพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ก็เลยอย่างมากก็แค่แบบสบายดีนะคะ Happy Birthday แค่นี้ใช่ ก็ให้กำลังใจ ครอบครัวค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็จริงๆเขาก็แข็งแรงในระดับหนึ่งค่ะมีกำลังใจดีด้วย
หลายคนบอกไปในฐานะว่าที่สะใภ้อะไร
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะคือ มันมีความสนิทที่แบบว่าไม่ได้สนิทแค่พี่ณเดชน์แต่ว่าสนิทกับครอบครัวด้วยแล้วคุณพ่อก็เป็นคนที่ตอนนี้เหงาก็เลยขอไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไม่ขนาดนั้นในคุณพ่อเหรอคะอ๋อหนูเหรอในฐานะ เพื่อนครอบครัวคนหนึ่งได้ไหมคะ
อย่างนี้สองครอบครัวไปเจอกันบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยค่ะบ่อยบ่อยในระดับหนึ่ง <laughs> ค่ะก็ถ้าว่างจริงๆก็จะมาเจอกันค่ะใช่
ก็มีทานข้าวอะไร
คุณพ่อหนูเหรอคะ คุณพ่อพี่ณเดชน์ก็บางคุณพ่อพี่ณเดชน์จะงงนิดนึงค่ะตอนที่เจอคุณพ่อหนูเพราะว่าคุณพ่อหนูตัวใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็จะแบบ โหโหโซโซโซอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาเป็นคนญี่ปุ่นแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าสองครอบครัวแนบแน่นสนิทนะ
ก็จริงๆเราก็สนิทกันมาในระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำงานด้วยกันมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้คือถ่ายละครเรื่องเดียวทั้งคู่ก็เลยมีเวลาเจอกันมากขึ้น ค่ะ เปรี้ยวกับพี่ๆหลายคนใช่ค่ะ ก็ เป็นน้องเล็กก็ดีใจค่ะดีใจค่ะ คือตอนที่เขา ทาบทามมาบอกก็อยากถ่ายไหมก็หนูก็โอ้โหเอาสิคะพี่อย่างนี้ก็ดีค่ะแต่ แอบจำตัวเองไม่ได้เล็กน้อย <laughs> แต่ว่าก็เท่ดีค่ะ
ก็ได้เห็นรูปแล้วรู้สึกโอเคไหม
ก็โอเคนะคะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ไม่เคยถ่ายอะไรแบบนั้นมาก่อน ก็ เน้นที่จูเรี่อยู่แล้วค่ะ
มีใครมองว่าในฮาร์ดคอร์นะดูดอก
<laughs> โอ้ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ มีแต่รุ่นพี่ทั้งนั้นค่ะ ก็ แค่ได้ถ่ายด้วยก็ดีใจแล้ว
เรานอยไหมคะแบบมีคอมเมนต์แบบนี้
สำหรับหนูมันเป็นแฟชั่นค่ะ
นะฮะ
ก็ ไป happy birthday คุณพ่อ คุณพ่อก็เป็นชาวญี่ปุ่นนั่นเองของพ่อของหนุ่มณเดชน์นะคะก็ไม่ได้ไปแบบเป็นในฐานะลูกสะใภ้อะไรก็แค่แบบเป็นเพื่อนที่สนิทกัน แต่ไปทั้งครอบครัวเลยนะคิดเอาเอง แล้วก็สำหรับนิตยสารเพียวด้วย
เปรียว
เปรียวอ๋อเปรียวค่ะคุณขอโทษค่ะนิตยสารเปรียวก็คือว่าอาจจะแบบไปถ่ายกับรุ่นพี่ก็ดูแบบอาจจะไม่ค่อยเด่นเพราะว่าสายสาวยาย่านี่ไม่ได้มาสายเซ็กซี่นะ
เขาไม่ได้สายเท่อย่างนี้
มาสายแบ๊ว
ใสๆเนาะ
ใสๆใช่
ก็แฟนคลับก็ลุ้นกันต่อไปสำหรับติ่ง NY นะฮะ
ก็แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
แต่คู่นี้ไม่